สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่นักลงทุนทุกคนต้องรู้เลยนะครับ นั่นก็คือการประเมินมูลค่าหุ้น เพราะการเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยมันคือหัวใจสำคัญเลย ที่จะทำให้เราตัดสินใจลงทุนได้เฉียบคมขึ้นมากครับ นี่แหละครับคำถามตั้งต้นที่สำคัญที่สุดเลย คือเราเห็นราคาหุ้นมันขึ้นขึ้นลงลงทุกวันใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมว่าไอ้ราคาที่เราเห็นกันอยู่บนกระดานเนี่ยมันสะท้อนมูลค่าที่แท้จริงของบริษัทแล้วหรือยัง การวิเคราะห์ในวันนี้จะพาเราไปหาคำตอบของคำถามนี้กันครับ และนี่คือภาพรวมที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ เราจะเริ่มจากคำถามง่าย ๆ ว่าทำไมกันก่อน แล้วค่อยๆ ลงลึกไปทีละส่วน ตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงการนำไปใช้จริงเลยครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยทำไมเราต้องมานั่งเสียเวลาประเมินมูลค่ากันด้วยคำตอบง่ายๆเลยก็คือ เพราะนี่คือเส้นแบ่งที่ชัดเจนมากๆ ระหว่างการลงทุนกับการเก็งกำไรนั่นเองครับ เนื้อหาที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ เราอ้างอิงมาจากหนังสือเล่มดังเลยครับ The Little Book of Valuation ของศาสตราจารย์Aswath Damodaran ซึ่งท่านตั้งใจเขียนขึ้นมาเลยนะ เพื่อย่อยเรื่องที่ดูเหมือนจะซับซ้อน ให้กลายเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถเข้าใจ และเอาไปปรับใช้ได้จริง ๆ แต่ก่อนที่เราจะไปกันต่อนะครับ มีความจริง 3 ข้อที่เราต้องยอมรับกันก่อนเลย อย่างแรกเลยก็คือ การประเมินมูลค่าทุกครั้งเนี่ยมันมีอคติของคนทำปนอยู่เสมอ 2. การประเมินส่วนใหญ่มันมักจะผิด ใช่ครับ ฟังไม่ผิด เพราะอนาคตมันไม่มีอะไรแน่นอน และข้อสุดท้ายบางทีอะไรง่าย ๆ ก็อาจจะดีกว่าโมเดลที่ซับซ้อนสุดๆ ก็ได้ การที่เราเข้าใจข้อจำกัดพวกนี้ตั้งแต่แรกเนี่ยจะช่วยให้เราใช้เครื่องมือนี้ได้อย่างระมัดระวัง แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจองค์ประกอบพื้นฐานกันก่อนดีกว่าครับ เหมือนเราต้องเรียนรู้ตัวอักษรก่อนที่จะอ่านหนังสือเป็นเล่มๆได้ การเข้าใจ 3 แนวคิดนี้ ถือเป็นกุญแจสำคัญของการประเมินมูลค่าเลย แนวคิดแรกเลยนะครับ คือมูลค่าของเงินตามเวลา พูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือเงิน 100 บาทในวันนี้ มีค่ามากกว่าเงิน 100 บาทในอีก 1 ปีข้างหน้าทำไมล่ะ ก็เพราะเงินเฟ้อ ความเสี่ยงแล้วก็โอกาสที่เราจะเอาเงิน 100 บาทวันนี้ ไปลงทุนให้มันงอกเงยขึ้นมาได้นั่นเองครับ และนี่ก็คือหัวใจของการคำนวณครับ เราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า อัตราคิดลด หรือ discount rate เพื่อดึงมูลค่าของเงินในอนาคตให้กลับมาเป็นมูลค่าในปัจจุบัน หรือ present value เพื่อที่เราจะได้เปรียบเทียบเงินจากช่วงเวลาที่แตกต่างกันได้อย่างสมเหตุสมผลนะครับ ต่อมาคือเรื่องของความเสี่ยงครับ คือในการลงทุนเนี่ยเราอาจจะกระจายความเสี่ยงของหุ้นแต่ละตัวได้ด้วยการซื้อหลาย ๆ ตัวใช่ไหมครับ แต่มันมีความเสี่ยงอย่างหนึ่งที่เราหนีไม่พ้นเลย นั่นก็คือความเสี่ยงของตลาดโดยรวม อย่างเช่น วิกฤตเศรษฐกิจ ดังนั้นการประเมินมูลค่าที่ดี มันต้องเอาปัจจัยนี้เข้าไปคิดด้วยเสมอ แล้วคำถามก็คือ เราจะวัดความเสี่ยงที่ว่าเนี่ยเป็นตัวเลขออกมาได้ยังไง โมเดลที่นิยมใช้กันมาก ๆ ก็คือ CAPM ครับ มันช่วยคำนวณผลตอบแทนที่เราควรจะคาดหวัง เพื่อชดเชยกับความเสี่ยงที่เราต้องแบกรับ โดยมีตัวเอกคือค่าเบต้าครับ ซึ่งค่าเบต้านี่แหละที่จะบอกเราว่าหุ้นตัวนี้มันเหวี่ยง หรือว่าผันผวนมากกว่าหรือน้อยกว่าตลาดโดยรวมนั่นเอง
และส่วนประกอบสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือกระแสเงินสดครับ ต้องย้ำว่าไม่ใช่แค่กำไรทางบัญชีนะครับ แต่เรากำลังพูดถึงเงินสดจริง ๆ ที่ไหลเข้าออกจากบริษัท นี่แหละครับคือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงธุรกิจ และเป็นที่มาของมูลค่าที่แท้จริงทั้งหมดเลย
พอเรามีส่วนประกอบครบแล้วก็ถึงเวลาสร้างบ้านกันแล้วครับ ในโลกของการประเมินมูลค่าเนี่ยมันก็มีพิมพ์เขียวหลักๆ อยู่ 2 แบบให้เราเลือกใช้กัน แบบแรกเลยคือการประเมินมูลค่าสมบูรณ์ หรือ absolute valuation วิธีนี้จะมองไปที่พื้นฐานของบริษัทนั้นๆ โดยตรงเลยครับ เพื่อคำนวณหามูลค่าที่แท้จริงของมันออกมา ส่วนแบบที่ 2 คือการประเมินมูลค่าเปรียบเทียบ หรือ relative valuation ซึ่งก็คือการดูว่าตลาดให้ราคากับบริษัทอื่นที่คล้ายๆ กันยังไง แล้วก็เอามาอ้างอิงกับบริษัทที่เราสนใจนั่นเอง ดังนั้นนะครับ จุดสำคัญก็คือ การประเมินมูลค่าเปรียบเทียบเนี่ยมันไม่ใช่แค่การหยิบตัวเลข PE มาเทียบกันง่ายๆนะครับ แต่มันมีกระบวนการที่เป็นระบบถึง 4 ขั้นตอนเลย เพื่อให้แน่ใจว่าการเปรียบเทียบของเรามันสมเหตุสมผลจริง ๆ ตั้งแต่เช็คว่าใช้สูตรเดียวกันไหม ตัดข้อมูลที่มันแปลกๆออกไป วิเคราะห์หาเหตุผลเบื้องหลังของตัวเลข และสุดท้ายคือนำไปประยุกต์ใช้อย่างระมัดระวังครับ พอเราเข้าใจทั้งสองวิธีแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วในโลกแห่งความเป็นจริงล่ะ เราควรจะเลือกใช้เครื่องมือไหนกับบริษัทแบบไหนดี เพราะแน่นอนว่ามันไม่มีวิธีไหนที่เหมาะกับทุกๆสถานการณ์ครับ
ตารางนี้แสดงให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับว่าเราต้องปรับโฟกัสไปที่ไหน อย่างบริษัทสตาร์ทอัพเนี่ยเราอาจจะมองหาศักยภาพการเติบโตในอนาคตเป็นหลัก แต่สำหรับบริษัทที่โตเต็มที่แล้ว เราอาจจะหันไปมองความสามารถในการทำกำไรและโครงสร้างหนี้สินแทน หรืออย่างธุรกิจธนาคาร เราก็ต้องไปดูเรื่องเงินสำรองหนี้สูญและความเสี่ยงของพอร์ตสินเชื่อ จะเห็นเลยใช่ไหมครับว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวจริง ๆ
สุดท้ายนี้คำกล่าวจากในหนังสือก็สรุปหัวใจของเรื่องทั้งหมดได้ดีมากๆเลยครับว่า การเรียนรู้เรื่องการประเมินมูลค่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขที่ซับซ้อน แต่มันคือการเพิ่มโอกาสให้เราตัดสินใจลงทุนได้อย่างชาญฉลาดและมั่นใจมากขึ้นนั่นเอง
และก็อยากจะทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามนี้นะครับว่า การประเมินมูลค่า แท้จริงแล้วมันไม่ใช่แค่การคำนวณ แต่คือการพยายามทำความเข้าใจเรื่องราวของธุรกิจนั้นๆ ผ่านตัวเลข แล้วเรื่องราวที่หุ้นตัวนั้นกำลังเล่าอยู่ มันคืออะไรกันแน่